สายที่ ยี่สิบหก วัดบางพัง สเต็ปที่ที่เรา
ปิ่นฟ้าฟาร์มลาดหลุมแก้วจัดพิธีจุดลูกหนูของคนรามัญ จังหวัดปทุมธานี เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคัก ณ ปิ่นฟ้าฟาร์ม ตำบลคูขวาง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเวลา สิบจุดสามศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายนพดลลัดดาแย้มหรือสท.ตุ้ย
ลูกที่หนึ่งนะครับลูกที่หนึ่ง สายที่หนึ่งวัดเวฬุวัน
เจ้าของปิ่นฟ้าฟาร์ม ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันประเพณีจุดลูกหนูของคนรามัญ จังหวัดปทุมธานี โดยมีเจ้าของคณะลูกหนูและประชาชนเข้าร่วมพิธี นอกจากนี้นายนพดล ลัดดาแย้ม ยังได้จุดลูกหนูเป็นการประเดิมในการเปิดการแข่งขันการจุดลูกหนูอีกด้วย และการจัดการแข่งขันประเพณีจุดลูกหนูของคนรามัญจังหวัดปทุมธานีในครั้งนี้ มีคณะลูกหนูเข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบเก้า คณะ ยี่สิบเก้า สาย โดยก่อนการแข่งขันทางปิ่นฟ้าฟาร์มได้มีการจัดระเบียบมีการตรวจวัดอุณหภูมิ วางแอลกอฮอล์ไว้ตามจุดต่างๆบริเวณงาน เพื่อให้ผู้ที่เข้ามาร่วมงานได้กดล้างมือ นอกจากนี้ยังประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่เข้ามาร่วมงาน ได้สวมใส่หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ด้านนายนพดล ลัดดาแย้ม หรือสท.ตุ้ย เจ้าของปิ่นฟ้าฟาร์ม ได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณบริษัท เอส พี ตู้ป่า บริษัท เอส ตาร์ อินเจเนียริ่งซัพพลาย บริษัท ซี เอส เค Transport Service จำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดซื้อไปรวย ร้านกาแฟอเมซอนสาขาปั๊ม พึ่งสุข ปิโตรเลียม การแข่งขันเป็นไปด้วยความสนุกสนาน แบบเป็นกันเอง มีการรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยในการจุดลูกหนู และเราจะจัดพิธีการจุดลูกหนูแบบนี้ ต่อเนื่องต่อไป สหรัฐแก้วตารายงาน
เลื่อนเลื่อนเลื่อนเข้าไปอยู่ในเขตจุดนะฮะ เพื่อความปลอดภัย